นะคะแม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่า เขาไม่ให้เข้ามันหมดเวลาแล้ว นี่คือพระธาตุนครนะคะ แม่ก็
เขาปิดแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างใน
เขาไม่ให้เข้า
เราก็ถือโอกาสไหว้จากข้างนอกนี่แล้วกันนะคะ
เราจะไหว้ตรงนี้นะคะ
ถือว่าเรามาแล้วกัน นะคะขอให้ทุกคน นี่ค่ะพระธาตุองค์ใหญ่
เพราะว่าเรามาไม่ทันมันหมดเวลาแล้ว
ค่ะ นะคะ
เขาให้คนออกมา แล้วเขาไม่ให้เข้าไป ก็เดี๋ยวแม่จะหยอดตังทำบุญ ของลูกสุรัตน์100ของแม่100เพราะเมื่อกี้เราทำที่วัด พ่อท่านคล้ายไปแล้ว900นะคะ
ร่วมส่งน้ำพระ ท่าน เป็นมงคลของชีวิตช่วงเวลานี้ค่ะ อาบน้ำ นี่ด้วย ยักษ์สองของนั่นเองนะคะทุกคน
ก็เขาก็จะมีให้เราจำลอง
นี่นะคะ นะคะ
ส่งน้ำท่าน
ตามนี้นะคะ
นี่คือพระธาตุนครจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มี ประชาชนมาเยอะ นะคะ แต่ทุกคนก็เข้าไม่ได้เพราะว่ามันหมดเวลาแล้ว แม่จะทำคลิปประมาณ5นาที จะทำคลิปประมาณ5นาที ที่ว่าแม่จะต้องหยอดตังทำบุญ200เดี๋ยวต้องหาที่หยอดเงินก่อน
น่าจะไม่มี เพราะมันอยู่ข้างใน
เขาจะไปหยอดตรงนู้น หยอดตรงที่เขาเอาผ้าไปห่มพระธาตุทางผ่านนั่นแหละเดี๋ยวกลับไปหยอด แต่ตรงนี้แม่จะ พาส่งน้ำท่านก่อน บนเจดีย์นั้นเป็นทองคำแท้นะทุกคน ข้างบนน่ะเป็นทองคำแท้ แม่ไม่กล้องหลังมันไม่สวย กล้องหลังคือขี้เหร่มาก เลยต้องใช้กล้องหน้าในการถ่าย ยกเว้นถ้าไลฟ์สดอะทั้งกล้องหลังกล้องหน้าสวยหมดเลย ข้าพเจ้านางสาวเกศพระแม่ธรณีขอสวดมนต์ในดาวหนึ่งอามีไทยจะเป็นไทยวรนารีมากนี้ แค่บางลูกทุกคนที่มาชมคลิปนี้ ขอให้สมหวังสำเร็จเรื่องโชคลาภวาสนา นะทุกคนนะ แม่ไม่ได้ไลฟ์สด
ระวัง
ขอบคุณค่ะ โอ้ด้านข้างไม่ได้ ต้องค่อยๆเดินทุกคนเอ้ยมันเอียดอาร์ตเอียดอาร์ต เราจะสรงน้ำพระธาตุนครกันนะทุกคนนะ ตั้งใจ
เดินเข้าตรงกลางเขาบอกให้เดินแถวกลาง ลงมาก่อน
เอาทีละคนลูกเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณป้าลงก่อนจ้ะ
ตามสบายดู
สภาพก็แข้งขาก็ไม่ค่อยดีขอบคุณค่ะ
พอกันนะพวกคุณป้าคุณยาย
อะไรคุณป้ายังสาวอยู่เลย
<laughs> เข่าไม่ดีค่ะ
คุณป้าร้อง
ทุกอย่างดีหมดยกเว้นเข่า
ส่วนมากก็เป็นเงี้ยจะทำงานน้อยเงินมากถึงเวลาเป็นหมด
นะคะก็วันนี้เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะเพราะว่า เขาปิดแล้ว เขาจะมีเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้า อยู่ตรงนู้นค่ะ นะคะแม่ก็เดี๋ยวจะไปหาที่หยอดตัง ก่อน ไปลูกไป ขอให้ลูกหลานที่มองเห็นพระธาตุวันนี้ก็มีความสำเร็จสมหวังเรื่องโชคลาภวาสนา ร่ำรวยเงินทอง มั่งมี
วัดพระมหาธาตุวร
ตลอดปีตลอดไป
จากที่พิษณุโลกเลย
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะไป
ใช่ไหม
พิษณุโลกหลวงพ่อนี่เหรอ
หลวงพ่อโตใช่ไหม
หยอดตู้ก่อน
ไม่ใช่หลวงพ่อ
เพราะแม่จะทำคลิปเอาแม่
พุทธชินราช
เนี่ยพระมหาวิหารเหมือนกันเลย
ไม่ได้ไลฟ์สด ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดแต่มันไม่ได้เข้าไปข้างในไง ก็ทำคลิปเอานะลูกทุกคนนะ
รู้สึกคนเข้ามา
เกรงใจเวลาไลฟ์สดก็ทุกคนเข้ามา ลูกกลับก่อนเจ้าค่ะ เขาไม่มีมังคุดคัดขายเนาะ
น่าจะมีพิธีพรุ่งนี้หรือมีแล้ว
อันนี้เขาทำพิธีอะไรคะแม่ชี
อ๋อวันนี้แม่เขาอะไรวิสาขะเขา กิจกรรมวันที่7หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ
เออ
กิจกรรมวันวิสาขะ
น่าจะวัน มันมีอ่ะเขาบอกวันที่10
น่าจะ 3 วันหรือเปล่า เริ่มจะลงแล้ว
เออไป
หรือว่าวันนี้ก็ได้
เพราะแม่พูดแต่แรกแล้ว
ว่า
ว่าอะไรนะแม่พูดตั้งแต่ตอนยังไม่มา ว่า อะไรไม่รู้ให้มาว่าอยู่ข้างนอกนี่แหละ
อ๋อ
แม่พูดก่อนแล้ว
ไม่ได้จะเป็นตอนผ้านี่ไม่รู้จะไปไหน
แม่พูดก่อนแล้วไงว่าถ้ายังไงก็ว่าอยู่ข้างนอก
เออ
วาจาสิทธิ์แล้วเริ่มแล้ว <laughs> อ่ะ
เอาแม่ไปใส่หยอน
ทุกคนนะคะเดี๋ยวสาธุบุญกับแม่มีแม่กับ ลูกกบลูกกวางลูกอ้อมลูกเมย์ป้าป๊าลูกสุรัตน์ด้วย
สาธุสาธุลูกนะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่จนลูก
สาธุบุญมากับแม่นะคะ
ทำบุญตามศรัทธาลูกนะ
สาธุค่ะอัน200นะคะทุกคน
ก็ให้ <laughs>
ฝากมาด้วยลูกเขาฝากมา
ลูกก็รับผลบุญนะลูกนะ
เอา 200
ให้มีแต่ความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ
สาธุค่ะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2ก็ที่1 ป้าเอาแล้ว
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ ทุกคนบายบายแม่หยอดตู้เรียบร้อยแล้ว